ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ ข่าวช่องสตางค์มีเดียประจำวันที่ 11 กันยายน 2567 นะครับ แจกเงิน 300 ผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเข้าวันนี้นะครับ ผู้ที่เป็นผู้สูงอายุแล้วก็มีบัตรสวัสดิการวันนี้นะครับ จะได้รับเงินผู้สูงอายุครั้งที่3นะครับ ประจำงวดเดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยา 3 เดือนรวดนะครับ สูงสุดได้ 300 บาทสำหรับวันที่ 11 กันยายนนี้ คนที่จะได้จะต้องเกิดก่อนวันที่ 1 มกราคม 2495 นะครับ จะได้สูงสุดคนละ 300 บาทเข้าบัญชีพร้อมเพย์บัญชีเดิม เหมือนกับที่ท่านเนี่ยเคยได้ในงวดมิถุนายน ส่วนในวันพรุ่งนี้ 12 กันยายนนี้นะครับ จะให้สำหรับคนที่เกิดระหว่าง 1 มกราคม 2495 ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2501 และวันที่ 13 นะครับ จะให้คนที่เกิดระหว่าง 1 มกราคม 2502 ถึงวันที่ 31 สิงหาคม 2507 ใครที่มีวันเดือนปีเกิดดังกล่าว แล้วก็มีสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยก็เตรียมรับเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์ได้เลยนะครับ ขอแสดงความยินดีกับคนที่ได้รับเงินวันนี้ และคนที่จะได้รับเงินในวันที่ 12 และ 13 กันยายนนี้ด้วย ขอให้ใช้เงินนี้ให้เกิดประโยชน์ให้ได้มากที่สุดนะครับ ใครที่มีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาถามใต้ล่างได้ละกันจะไปตามข่าวให้เนาะ ดูข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐกดติดตาม และกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา 4:30 ถึง 5 โมงเย็น เบอร์นี้เลยครับ 0825171297 ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ 4:30 ถึง 5 โมงเย็น อย่าลืมโทรมานะครับ